ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันนะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับซึ่งถูกพนักงานอัยการนะครับท่านยื่นฟ้องนะครับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 นะครับพฤติการของจำเลยนะครับก็คือว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยไปเฉี่ยวชนนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายเลยนะครับแล้วก็พฤติการเนี่ยที่เกิดจากความประมาทนะครับแต่ว่าสิ่งที่จำเลยเนี่ยสมควรที่จะต้องปฏิบัตินะครับก็คือว่าโดยปกตินะครับถ้าเราขับรถชนเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับอันตรายแก่กายหรือได้รับอันตรายสาหัสหรือว่าเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายนะครับสำหรับผู้ที่ขับรถนะครับขี่หรือควบคุมสัตว์นะครับยานพาหนะต่างๆเนี่ยนะครับโดยปกตินะครับกฎหมายเนี่ยออกกฎหมายมาเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องหยุดรถให้การช่วยเหลือนะครับแต่พฤติการของจำเลยในคดีเนี่ยนะครับขับรถชนเขาแล้วนะครับแล้วก็จำเลยเนี่ยมีพฤติการนะครับหลบหนีคือจำเลยนะครับมาต่อสู้ในศาลเลยนะครับว่าจำเลยเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับแต่จากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลนะครับท่านดูเลยนะครับว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้เจ็บสาหัสเนี่ยถึงขนาดว่าจำเลยเนี่ยไม่สามารถที่จะแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่หรือให้บุคคลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือได้จำเลยนะครับมาต่อสู้เลยนะครับว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้มีพฤติการในการหลบหนีทีนี้เสร็จแล้วนะครับจำเลยเนี่ยชนคนอื่นเขาตายนะครับแล้วจำเลยเนี่ยไม่หยุดไม่แสดงตัวนะครับไม่ให้การช่วยเหลือเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีเนี่ยครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยสามศาลเลยนะครับตัดสินมานะครับจำเลยเนี่ยมีความผิดนะครับต้องติดคุกนะครับ3 ปีนะครับแถมไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือเนี่ยนะครับมีโทษเนี่ยศาลนะครับท่านเนี่ยแยกเลยนะครับว่าในการที่คุณเนี่ยไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือเนี่ยจำคุกนะครับอีก3 เดือนคดีเนี่ยครับการที่จำเลยนะครับไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือเนี่ย3ศาลเลยนะครับท่านตัดสินเนี่ยจำเลยนะครับติดคุกเนี่ย3 ปี 3 เดือนก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 เข้ามาปรับใช้ด้วยในคดีนี้นะครับมาตรา 291 เนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10 ปีและปรับนะครับไม่เกิน 200,000 บาทคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 นะครับในมาตรา 43 มาตรา 78 มาตรา 157 และมาตรา 160 นะครับเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 43 เนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถไฮไลท์อยู่ในอนุ 4 นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตรา 78 เรื่องของการชนแล้วหนีนะครับมาตรา 78 มี 2 วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดขับรถหรือขี่หรือควบคุมสัตว์ในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดของผู้ขับขี่หรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หรือไม่ก็ตามต้องหยุดรถนะครับหรือสัตว์และให้ความช่วยเหลือตามสมควรพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีกับต้องแจ้งชื่อตัวชื่อสกุลและที่อยู่ของตนนะครับและหมายเลขทะเบียนรถแก่ผู้ได้รับความเสียหายด้วยวรรค2นะครับในกรณีที่ผู้ขับขี่หรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หลบหนีนะครับไปเนี่ยหรือไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสถานที่เกิดเหตุนะครับให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้กระทำความผิดและให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับมีอำนาจยึดรถคันที่ผู้ขับขี่หลบหนีหรือไม่แสดงตนว่าเป็นผู้ขับขี่นะครับจนกว่าคดีจะถึงที่สุดหรือได้ตัวผู้ขับขี่ถ้าเจ้าของหรือผู้ครอบครองนะครับไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน6เดือนนับแต่วันเกิดเหตุนะครับให้ถือว่ารถนั้นเป็นทรัพย์สินซึ่งได้ใช้ในการกระทำความผิดหรือเกี่ยวกับการกระทำความผิดและให้ตกเป็นของรัฐนะครับมาตรา160มี3วรรคนะครับวรรคแรกเนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา78ต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน3เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวรรค2นะครับถ้าการไม่ปฏิบัติตามมาตรา78เป็นเหตุให้บุคคลอื่นนะครับได้รับอันตรายสาหัสหรือตายผู้ไม่ปฏิบัติตามต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน6เดือนหรือปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวรรค3นะครับผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา 43 อนุ 1 อนุ 2 อนุ 5 หรืออนุ 8 นะครับต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน3เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรามาดูนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 เนี่ยนะครับในมาตรา 78 วรรค 1เนี่ยบัญญัติว่าผู้ใดนะครับขับรถหรือขี่หรือควบคุมสัตว์ในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นความผิดของผู้ขับขี่ผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หรือไม่ก็ตามต้องหยุดรถหรือสัตว์นะครับและให้ความช่วยเหลือตามสมควรพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่ใกล้เคียงทันทีการที่จำเลยนะครับหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุโดยไม่แสดงตัวนะครับ และแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับจึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวบังคับไว้นะครับทั้งนี้เมื่อพิจารณาอาการบาดเจ็บของจำเลยแล้วเห็นได้ว่าจำเลยนะครับมิได้รับบาดเจ็บมากจนกระทั่งไม่สามารถปฏิบัติตามบทกฎหมายดังกล่าวได้จำเลยนะครับจึงมีความผิดตามมาตรา 78 วรรคหนึ่งคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 มาตรา 91 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 มาตรา 78 มาตรา 157 และมาตรา 160 นะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับถูกพนักงานอัยการท่านยื่นฟ้องคดีนี้นะครับจำเลยนะครับปฏิเสธเลยนะครับมาปฏิเสธต่อสู้เลยนะครับคดีนี้ครับจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 4 78 วรรคหนึ่งนะครับมาตรา 43 อนุ 4 มาตรา 78 วรรคหนึ่งมาตรา 157 มาตรา 160 นะครับวรรคหนึ่งเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันนะครับให้เรียงกระทงลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 นะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 ให้จำคุกนะครับ 3 ปีฐานขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าที่นะครับจำคุกนะครับ3เดือนรวมโทษจำคุกนะครับ3 ปี 3 เดือนจำเลยนะครับยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์นะครับภาค 5เนี่ยท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับจำเลยนะครับยื่นฎีกาขึ้นมานะครับโดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยมีว่าจำเลยนะครับมีความผิดฐานขับรถในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นแล้วไม่หยุดรถนะครับและให้ความช่วยเหลือพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีหรือไม่โดยจำเลยนะครับฎีกาว่าจำเลยนะครับได้รับอันตรายสาหัสและต้องรีบทำการรักษาอย่างเร่งด่วนนะครับมิฉะนั้นนะครับอาจจะต้องเสียชีวิตลงเช่นกันตามใบรับรองแพทย์นะครับและภาพถ่ายอาการบาดเจ็บของจำเลยนะครับไม่มีเจตนาที่จะหลบหนีนั้นเห็นว่าตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ.
2522 มาตรา 78 วรรคหนึ่งนะครับบัญญัติว่าผู้ใดนะครับขับรถหรือขี่หรือควบคุมสัตว์ในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดของผู้ขับขี่ผู้ขี่นะครับหรือควบคุมสัตว์หรือไม่ก็ตามต้องหยุดรถนะครับหรือสัตว์และให้ความช่วยเหลือตามสมควรนะครับและพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับจากบทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าวนะครับการที่จำเลยหลบหนีไปจากที่เกิดเหตุนะครับโดยไม่แสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับจึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายบังคับไว้ทั้งเมื่อพิจารณาอาการบาดเจ็บของจำเลยนะครับตามใบรับรองแพทย์และภาพถ่ายอาการบาดเจ็บของจำเลยแล้วนะครับเห็นได้ว่าจำเลยนะครับมิได้บาดเจ็บมากจนกระทั่งไม่สามารถปฏิบัติตามบทกฎหมายดังกล่าวดังที่อ้างมาในฎีกาได้นะครับจำเลยนะครับจึงมีความผิดตามมาตรา 78 วรรคหนึ่งนะครับและต้องรับโทษนะครับตามมาตรา 160 วรรคหนึ่งนะครับที่ศาลอุทธรภาค 5 เนี่ยพิพากษาลงโทษจำเลยมานั้นศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยทุกข้อนะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3674/2550 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งนะครับเราเนี่ยพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแต่คู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือว่าบางทีนะครับคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยติดต่อคู่กรณีไม่ได้หรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับแล้วเราเนี่ยขับรถไปเนี่ยเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าไปชนคนอื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของคนเจ็บนะครับหรือว่าเราเนี่ยต้องรีบเข้าไปเนี่ยช่วยเหลือครอบครัวของคนเสียชีวิตเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับเนี่ยขาดหรือไม่เราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยไม่มีพรบหรือไม่มีประกันภาคบังคับเนี่ยแล้วก็นอกจากนะครับเราเนี่ยจะทำพรบหรือประกันภาคบังคับแล้วเนี่ยท่านเนี่ย ควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาท่านเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านแจ้งบอกกับบริษัทผู้รับประกันภัยเลยนะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์จะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทแล้วก็คุ้มครองนะครับในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเกิดเหตุการณ์หรือเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็ยังมีบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับเขาเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ